ครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้เรามาทำที่ตัดหอยแบบใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับพี่ผู้ชายเขาฉลาดมากเลยเขาคิดค้นขึ้นมาเผื่อใครอยากนำไปประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครั้งแรกเหมือนกันนะ มันมีคีมตัดลวดนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มันจะมีเขียงอยู่ใบหนึ่งนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบฐานไม้นะครับ ผมเนี่ยผมให้ดูเลยฐานไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเขียงขึ้นมายกขึ้นมา เพื่อให้ง่ายต่อการตัดนะครับ เอาคีมมาไว้ปุ๊บเอาตะปูตอกยึดไว้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็นี่หอยรองนะครับ การตัดก็ไม่ยากครับ จับตัวหอยเอาตูดหันมาข้างในนะครับ แล้วก็แงบเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ตัดครั้งแรกนี่ง่ายครับเห็นไหมตัดได้แล้วครับ นี่ตัดได้แล้วครับ นี่ครับตัดได้ เร็วมากครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัดได้เยอะเลย ผมไม่ได้ตัดนะครับ น้องเขาตัดไว้แล้วครับ อันนี้ผมมาตัดลูกแรกนะครับ นี่ลูกที่สองนะครับ จะตัดให้ดูว่าง่ายขนาดไหน นี่ครับ ง่ายครับเนี่ยเห็นไหมครับ รวดเร็วทันใจทันเวลาดีครับสำหรับคนที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ คือมันจะมีฐานรองแล้วก็มีเขียงขึ้นมา แล้วก็เอาคีมตัดลวดนะครับ เอาตะปูยึดไว้นะครับแน่นๆเลย แล้วก็พอยึดแน่นแล้ว มันก็จะไม่โยกเยกไปมา แล้วก็อันนี้ก็เอามาลองนะครับ แล้วก็ตัดได้เลยนะครับ แค่นี้ง่าย ๆ ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ